สวัสดีนะคะ สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้ก็เป็นยามเช้าของวันเสาร์นะคะ เช้าวันเสาร์ที่ 5 นะคะ สิงหาคม 2566 นะคะ วันนี้แอดเมย์ก็ ตั้งจุดสตาร์ทนะคะ ออกมาจากหมู่บ้านแล้วนะคะ มาตั้งจุดสตาร์ทอยู่ที่หน้าเซเว่นนะคะ ซอยทางเข้า วัดแจ้งนะคะ วัดแจ้ง วัดสิงห์ แล้วก็วัดสามโคกนะคะ ที่วันนี้แอดจะไปก็คือวัดสามโคกนะคะ วัดแจ้ง วัดสิงห์ แอดไปมาแล้วนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋า ก็วันนี้ภารกิจนะคะ ก็คือแอดจะไปที่วัดแจ้งนะคะแอดก็ปั่นออกมาจากหมู่บ้านแอดมาถึงตรงนี้ก็เป็นกิโลนะคะ ก็คือจริงๆทางเส้นทางนี้จะต้องเป็นเส้นทางที่ ไปรถยนต์เท่านั้นนะคะ แต่แอดก็จะปั่นจักรยานนะคะมาราธอนนะคะ <laughs> เขาเรียกอะไรนะ พาไปนะคะ ด้วยจักรยานนี่แหละนะคะ adventure นะคะ adventure ก็ เป็นกำลังใจให้แอดเมย์ด้วยนะคะ ก็แอดกลัวคลิปมันจะยาวมากไปนะคะแอดก็เลยมาตัดนะคะ มาตัดทำคลิป เข้ามาในนี้ก่อนนะคะ เข้าในซอยนี้ก่อนนะคะ นี่ก็ผ่านหน้า สำนักงานสามโคกนะคะสำนักงานอบต.ตำบลสามโคกนะคะ แต่บ้านแอดเมย์เป็น ตำบลกระแชงนะคะ ก็รอยเขตนะคะ เป็นรอยเขตติดต่อกันนะคะ นี้แอดก็มา ผ่านหน้านี่นะคะ ชอบมากเลยนะคะ บ้านหลังน้อยๆนะคะ นี่บรรยากาศ ทิพย์ หยุดปรับกล้องนิดนึงนะคะ ตั้งสูงมากมันก็ สั่นเนาะ ขาไม่แน่นนะคะ อ๋อมันใช้งานเยอะนะคะ <laughs> ใช้งานเยอะแล้ว รู้สึกมันจะแฝงๆเนาะ มันร่วงบ่อยด้วยค่ะ มันร่วง ช่วงนี้มันก็จะเลย ภาพมันก็จะไม่ค่อยนี่เนาะ เพราะว่าปั่นออกมาข้างนอกมันแกว่งนะคะ โดนลมโดนอะไรภาพมันจะแกว่ง อันนี้แอดก็มาอยู่ ด้านหน้าของบ้านหลังน้อยๆแต่ว่า น่าอยู่มากๆเลยนะคะ ในชีวิตแค่นี้ก็พอเพียงแล้วนะคะ เป็นทรงต่างประเทศนะ กระท่อมทิพย์นะคะ กระท่อมทิพย์สามโคก ก็มีพื้นที่มีบริเวณ นะคะ ก็น่าอยู่นะคะน่าอยู่ร่มรื่นนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ ขวามือก็จะเป็นดงตาลนะคะนู่นหมู่บ้านแอดก็ข้ามดงตาลดงนู่นไปนะคะ เห็นลิบๆนู่นนะคะ ที่มีเสาหอกระจายข่าวนั่นนะคะ นั่นแหละ บ้านแอดนะคะนี่แอด เราออกถนนใหญ่ออกมานะคะก็ สาเหตุที่แอดต้องออกสายนะคะ ออกจากประมาณจากบ้านประมาณ8 โมงเช้านะคะ เพราะว่าแอดต้องการแบบ ให้รถออกไป กันเยอะๆก่อนนะคะ รถที่จะออกไปทำงาน แล้วก็รถที่จะวิ่งเข้ามาในซอยเพื่อที่จะมาทำงานในนี้ในซอยนี้มันมีโรงงานเยอะนะคะ ก็คือหลีกเลี่ยงรถที่วิ่งเข้าวิ่งออกเยอะๆนะคะแอดก็กลัวเหมือนกันเนาะ พอเราปั่นจักรยานแล้วมือเดียวด้วยนะคะเพื่อนๆ แอดต้อง จับแฮนด์จักรยานมือซ้ายนะคะถือกล้องมือขวา โอ้ยตะกร้าเป็นอะไรแล้วเนี่ย ตะกร้ารถเดี๋ยวนะคะต้องหยุด รถล้มมันก่อนนะคะ น่าจะน็อตนะคะน็อตหลุดอีกแล้วนะคะรถจักรยานแอดเมย์ คงต้องให้คุณป้าดูให้อีกนะคะ ต้องรอกลับเข้าบ้านก่อนนะคะตอนนี้ก็ ปั่นออกมาแล้วไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะคะก็ไม่เป็นไร เมื่อวานนี้จอดไว้แล้วล้มนะคะ ก็ปั่นไปจอดไปนะ <laughs> ปั่นไปจอดดูนู่นดูนี่ไปนะคะเพื่อนๆโอ้ ขนาดแอดออกมาสายนะคะรถก็ยังเยอะนะ ก็ไม่เป็นไร ค่อยๆไปนะคะ เมื่อคืนก็ทำไอ้ <laughs> สาย ท่อน้ำ หักนะคะ ก็ทำน้ำอุ่นเนาะดีว่าช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงหน้าหนาวลูกบอกไม่เป็นไรแม่มันเปราะได้มันเป็นพลาสติก เดี๋ยวก็ซื้อมาเปลี่ยนแต่ว่าช่วงนี้ใช้น้ำอุ่นไม่ได้เพราะปกติแอดก็ไม่ชอบอาบอยู่แล้วน้ำอุ่นนะคะ มันคันตัวเนาะ ทำให้ผิวเราแห้งเพราะแอดเมย์เป็นคนผิวแห้งอยู่แล้ว โรงงานนะคะ เพื่อนๆ ส่วนฝั่งขวามือก็ เป็นดงตาลนะคะ เป็นทุ่งนาฝั่งหนึ่ง <laughs> แล้วก็เป็นโรงงานฝั่งหนึ่งนะคะก็จะสลับกันนะคะ อีกด้านหนึ่งเป็นโรงงานอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นทุ่งนาแล้วก็ดงตาลเนาะ <sighs> ก๋วยเตี๋ยวไก่น่าทานนะคะเพื่อนๆจ๋า แต่ว่ามันไม่มีที่นั่งทานเนาะ วันก่อนแอดไปได้ทำเล ร้านก๋วยเตี๋ยวที่หนึ่ง <laughs> เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยววันนี้ อาจจะเปลี่ยนทำเล ไปหาทาน ก๋วยเตี๋ยวตรงไหนดี เช้าแอดก็ มันสายเนอะแอดก็เลยทานกล้วยมา2 ลูกนะคะ <laughs> ก็ดื่มน้ำมาทานกล้วย ไข่มุกมา2 ลูกก่อนนะคะลองท้องก่อน ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ ถ้าทานเยอะก็เดี๋ยวกลัวปวดท้องนะคะ ทานอะไรออกมาแล้วเดี๋ยวกลัวปวดท้องแล้วเราก็จะลำบากเนาะ การหาห้องน้ำเข้านะคะ นี่ก็ปลูกผัก สวนผักนะคะ ชอบมากเลย ที่เห็นนั่นก็ยังไม่ใช่หมู่บ้านแอดนะคะหมู่บ้านแอดถัดหมู่บ้านนั้นไปอีกนะคะถัดหมู่บ้านนั้นไปอีก หมู่บ้านนั้นจะเป็นหมู่บ้านฉัตรหลวง ที่แอดเคยอยู่อะค่ะ แอดเคยอยู่บ้านเดี่ยวสวยๆชีวิตนะคะ ครั้งหนึ่งนะคะ เราเคยได้อยู่แบบ บ้านสวยๆปูหินอ่อนทั้งหลังนะคะปูพรมทั้งหลังนะคะ มีอ่างอาบน้ำ <sighs> ครั้งหนึ่งในชีวิตเราเคยมีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แต่ครั้งหนึ่งในชีวิตเราก็หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ดีก็ยังเหลือลูกที่อยู่ข้างกายเนาะ ก็ไม่เป็นไรชีวิตมัน เรายังมีลมหายใจเนาะเราก็ต้องสู้นะคะต้องสู้ ต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองเนาะไม่ว่าแบบ วันข้างหน้าหรือวันไหนๆอะไรเราก็พร้อม รับสภาพได้แหละสถานะ จะอยู่ก็ได้จะไปก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะถือว่า พอคุยแล้วมันก็รู้สึกเหนื่อยง่ายนะคะปั่นด้วยคุยด้วย อันนี้แอดก็ ลืมใส่ตัวช่วยเนาะสงสัยต้องซื้อไมค์ช่วยอ่ะ เพราะไม่งั้นแอดใช้เสียงเยอะแล้วเหนื่อย ใช้เสียงตัวเองเยอะ ลองเอาหูฟังเสียบได้ไหม ใช้ไมค์หูฟังได้ไหม มันจะดังไหมเอ่ย แอดลองก่อนนะคะขอจอดตรงนี้ ขอลองใช้หูฟังเสียบหน่อยนะคะ ก็เป็นบ้านคนพอดี กล้องให้เตี้ยลงนิดหนึ่ง มันร่วงกระเป๋า ฟังก็ สึก <laughs> จะฟังได้ข้างเดียวมั้งคะ เสีย ใช่ไหมแต่เราก็ต้องใส่ โอเคนะคะเดี๋ยวลองดูนะคะ ลองใช้หูฟังช่วยนะคะ เสียบหูฟังช่วยก่อน โอเคนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋า หวังว่าคลิปยังไม่หลุดนะคะ <laughs> เครื่อง ก็อีกสัก พักหนึ่งเนาะ ก็ขอภาวนานะคะอย่าให้ เสียตอนนี้เลยนะคะ ไอเมย์ยังไม่มีเงินซื้อเลยนะคะ ตะกร้ารถแอดก็ นี่มากเลย เป็นไรไปก่อนเห็นหลังคาวัดสิงห์แล้วนะคะ หลังคาวัดสิงห์รำไรรำไรแล้ว จะเป็นโรงงาน ต้นไม้ร่มรื่นดีนะคะ พนานะคะศาสนา มันก็เป็นสวน แอดชอบบ้านหลังนี้มากเลย ทรงไทยนะคะข้างในนู้นนะคะ วิวตรงนี้ที่เมื่อวานแอดถ่ายไปใช่ไหมไม่ใช่ คลองเป็นคลองเป็นคู เห็นวัดลำไรนะคะแต่ไม่ใช่วัดนี้นะคะวัดนี้เราผ่านไปแล้วเนาะ นี่ <laughs> ไหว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  พระเอ็นพระเอ็นพระเอ็นนะคะเพื่อนๆ จะส่องคลองซะหน่อยนะคะเสียหลักก็เลยไม่ส่องนะคะ ไม่เป็นไร นี่นะคะวัดสิงห์ วัดเก่าแก่ในตำนานวัดมอญอีกวัดหนึ่งนะคะที่แอดพามาแล้วเนาะ วัดมอญนะคะ วัดสิงห์ ก็รูปก็จะเป็นข้างบนนะคะ เป็น กิจกรรมหงสาวดีนะคะ ก็หลังคาก็จะเป็นรูปแบบนี้เหมือนกันนะคะนี่ หงส์นะคะหลังคาจะเป็นหงส์ สัญลักษณ์ของ หงสานะคะหงสา ซึ่งจะมีงานอะไรไม่ทราบนะคะ ก็ติดประดับประดาไฟนะจะช่วงที่เข้าพรรษานะคะ ว้าว ขึ้นมาเลย โอ้ย เมย์เอ้ย <laughs> คอนเทนต์เรานี่ คอนเทนต์ปั่นเรานี่แบบ บางคนบอกว่าเธอจะทนเหนื่อยทำไมของเธอเนี่ย แอดเมย์ว่ารถนะคะ นู่นนะคะเห็นหลังคารำไรนะคะ น่าจะใช่วัดโบสถ์ นี่รถก็มาตัดแต่งต้นไม้กันนะคะ ติดธงนี่ไม่รู้เป็นวัดหรือเป็นอะไร นะคะเพื่อนๆคลองนะคะ ด้านนี้ก็เป็นประตูน้ำวัดอยู่แถบนี้เหรอ แสดงว่าวัดไม่ได้ติดชายน้ำสิ แต่มีสองวัดนะ นี่วัดอะไรอ่ะ วัดอะไรเอ่ย ว้าว วัดไหนคะ วัดสามโคกนะเจ้าค่ะ โอ้โห วัดสามโคกนะคะเพื่อนๆพี่น้องๆจ๋านี่นะคะ วัดสามโคกให้พาเพื่อนๆมาถึงแล้วนะคะ ด้วยระยะทาง น่าจะไม่ต่ำกว่า5 กิโลนะ <laughs> หรือ เพราะว่า ผ่านเข้ามาเนาะ แล้วก็ ฝั่งนู้นจะเป็นโรงเรียนนะคะก็มีโรงเรียนด้วยนะคะมีโรงเรียนด้วยแล้วก็มีวัดด้วย ก็อยู่ในเทศบาลตำบลสามโคกนะคะ ฝั่งโน้นเป็นโรงเรียนนะคะ เพื่อนๆก็มีรูปปั้นนะคะยักษ์นะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่า ท้าวเวสไหม ท้าวเวสสุวรรณนะคะเดี๋ยวให้ก้อยมาเก็บภาพนิ่งๆนะคะ ก็เป็นวัดสามโคกนะคะเพื่อนๆจ๋า <laughs> แอดเมย์ก็ จะ adventure ลงไปนะคะ ว้าว ก็วัดสามโคกนะคะ <laughs> พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาถึงนะคะเดี๋ยววนรอบดู บริเวณนะคะโดย สังเขปสักหนึ่งรอบนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็แอดเมย์พาเพื่อนๆมาถึงวัดสามโคกแล้วนะคะ <laughs> นี่ วัดสามโคกนะคะ ไปนะคะ แล้วก็ ไป adventure ต่อนะคะ ป้ายทางเข้า นี่นะคะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามีงานอะไรนะคะวัดสามโคกเนาะ อันนี้นะคะเพื่อนเพื่อน ว้าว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  เป็นวัดนะคะ ก็ร่มรื่นนะคะร่มรื่น ร่มรื่นร่มรื่นนะคะ ก็จะพา วนโดยสังเขปนะเดี๋ยวจะเดินนะคะจะเดิน ทำคลิปดูประวัติสั้นๆนะคะไปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ได้ชมกันนะคะวันนี้ แอดพาเพื่อนๆมาถึงวัดสามโคกแล้วนะคะ วัดสามโคก นี่นะคะ ไม่รู้ว่าประวัติอยู่ตรงไหนนะคะ วันที่ 1ก็ ยังไงแอดก็ จะลงนะคะเก็บภาพก่อนนะคะ ตอนนี้แอดก็ต้องขอจบคลิปลงคลิปนะคะ ปั่นจักรยานพาเพื่อนๆนะคะ adventure มาถึงวัดสามโคกปทุมธานีแล้วนะคะขอจบคลิปลงคลิปนะคะ การปั่นจักรยานนะคะ พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ไป adventure ที่นี่นะคะ ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า